เอาล่ะมาพบกับโอ๊ตอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำฟังก์ชันที่มีอยู่ในกล้อง Sony มายาวนานแล้วนะครับ แต่บางท่านอาจจะยังไม่เคยเปิดใช้งานนะครับ นั่นก็คือโหมดบันทึกใบหน้านั่นเองครับ หรือว่าฟังก์ชัน Face Registration นะครับ สถานการณ์ในการใช้งานนะครับ เวลาที่เราถ่ายกับเพื่อนเราที่อยู่ในกลุ่มคนเยอะๆเนี่ยนะครับ ทีนี้มันจะทำยังไงให้กล้องของเราเนี่ยจับหน้าเราโดยเฉพาะหน้าเราอย่างเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับ ง่ายๆครับ อ่า เรามาเริ่มทำกันเลยครับ เปิดเข้าเมนูนะครับ ไปที่ฟังก์ชัน Face Registration นะครับ หรือการบันทึกใบหน้านะครับ ในฟังก์ชันนี้เนี่ยให้เราบันทึก ถ้าใครยังไม่เคยบันทึกใบหน้านะครับ ให้กดเริ่มบันทึกใบหน้านะครับ หรือ New Registration นะครับ ก็จะมีกรอบเล็กๆครับ ให้หน้าเราอยู่ในกรอบนะครับ แล้วกดถ่ายภาพนะครับ กล้องก็จะถามว่านี่หน้าเราหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็กด yes ไปนะครับ เราสามารถบันทึกได้ถึง แปด หน้าด้วยกันนะครับแปดหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะบันทึกหน้าตรงนะครับ หรือว่าเก็บผมยิ้มถอดแว่นอะไรก็ได้ครับ ขอให้บันทึกหน้าเราให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ให้มีหลากหลาย character ของใบหน้านะครับ กล้องมันจะได้จับได้ทุกใบหน้าของเรานะครับ เอาล่ะเมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปเปิดอ่า display ฟังก์ชันนี้นิดนึงครับ ก็คืออยากให้มันแสดงผลขึ้นมา เราอาจจะต้องเข้าไปเช็คมันนิดนึงว่าฟังก์ชันนี้มันเปิดอยู่ไหมนะครับ ก็คือ Face and Eye Auto Focus Set นะครับ แล้วก็ไปที่ Face and Eye Frame Display นะครับ ไปเปิด on ไว้ แล้วก็เช็คฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ว่าเป็นฟังก์ชันบันทึกใบหน้าแบบ Human อยู่หรือเปล่านะ บันทึกใบหน้ามนุษย์นะครับ ทีนี้เวลาที่เราอยู่เอาสักประมาณ สอง คนในเฟรมนะครับ จะสังเกตว่าถ้ากล้องที่มีการบันทึกใบหน้าไว้นะครับ มันก็จะจับสัญลักษณ์นะครับ กรอบสีเทานะครับ ที่ใบหน้าหลักนะครับ ก็คือคุณผู้หญิงนั่นเองนะฮะ ส่วนใบหน้าของผมก็จะเป็นกรอบสีเทาดำนะครับ ก็เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ไป เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ priority หลักของใบหน้าที่กล้องจะจับนะครับกล้องกล้องตัวนี้เนี่ยก็คือบันทึกใบหน้าของคุณผู้หญิงไว้นะครับ กล้องก็เลยจะจับใบหน้าคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ ทีนี้เปลี่ยนใหม่มั่งครับ ผมจะให้คุณผู้หญิงเนี่ยบันทึกใบหน้าผมลงไปในกล้องตัวนี้บ้างนะครับทำเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่เมนูครับ Face Registration หรือการบันทึกใบหน้าครับ แล้วก็เพิ่มใบหน้าเข้าไปใหม่ครับ นั่นคือเอาหน้าตัวเองนะครับ ไว้ในกรอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดถ่ายนะครับ ผมจะบันทึกหน้าตัวเองเนี่ยสักสองรูปแบบแล้วกันนะครับ รูปแบบยิ้มกับไม่ยิ้มนะครับ โอ้ทำไมหน้าผมดำงี้เนี่ยนะฮะไม่ได้เช็คหน้าตัวเองเลยนะครับอ่ะเมื่อบันทึกได้ทั้งสองรูปแบบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าถ้าเรา จับใบหน้าหลักนะครับ ก็คือคุณผู้หญิงนะครับ กรอบสีเทาครับ ก็จะขึ้นที่คุณผู้หญิง แต่ของผมจะขึ้นเป็นสีม่วงแทนนะครับ ก็คือเป็นใบหน้าหลักที่รองลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถบันทึกใบหน้าคนอย่างที่ผมบอกว่าใบหน้าคนเนี่ยผมสามารถบันทึกได้ถึงแปดใบหน้าด้วยกันนะครับ หรือว่าเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วเรายื่นกล้องให้เพื่อนถ่ายเราเนี่ยนะครับ กล้องมันจะจับเรา เท่านั้นครับนะครับ เพราะเราเนี่ยได้มีการบันทึกใบหน้าลงไปในกล้องของเราแล้วนะฮะ อันนี้ก็สะดวกสบายครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเรานะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทางด้านล่างนะครับ ในช่องคอมเมนต์นะครับ ฝากติดตามเพจ Sony Digital Camera Thailand ใน Facebook นะครับ แล้วก็ช่องของเรา Channel ของตัว Sony Thai นะครับ มีคอนเทนต์ดีๆจาก ทีมงานของเราเนี่ย ออกมาทุกวันเลยก็ว่าได้ครับนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เรียนรู้กล้องไปด้วยกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้โอ๊ตขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ